สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้ก็อยู่ไห่อยู่หน้าเนาะพี่น้องยามเช้าๆเนาะ มื้อนี้บ่าวจรก็สิมาเก็บดอกแคเนาะพี่น้องดอกแคเอาไปไว้กินกับป่นกับแจ่วเนาะ อยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาเนาะพี่น้องมื้อนี้ บ่าวจรก็มานอนนาคืนหนึ่งเนาะ แม่เพิ่นกำลังเก็บถ่าพี่น้อง ดอกแคแม่เพิ่นปลูกไว้อยู่ตามไห่ตามนาเนาะ นี่สิเป็นสวนกล้วยเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นสวนกล้วยเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิปลูกอ้อยปนน้ำเนาะ นั่นพี่น้องต้นดอกแคเนาะ ก็สิมาเก็บไว้เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องหรือว่าเอาไป หนึ่งก็ได้เนาะ เห็น support มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นจมอยากกินแกงส้มเนาะเดี๋ยวเก็บไปใส่แกงส้มน้ำพี่น้อง ก็สิมีหลายกกอยู่เนาะ อันนี้สิเป็นกกอยู่ในสวนอ้อยเนาะ อยู่แคมป์เทียงก็มีหลายกกอยู่เนาะพี่น้องมีหลายต้นอยู่เนาะ แม่เพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้กินเนาะพี่น้อง บางดอกกับบานทิ่มเพิ่นเนาะ อยู่ร่มก็ล่นทิ่มไปเลยพี่น้อง อยู่นี่ก็มีหลายกกอยู่เนาะ มีอยู่ประมาณสามกกเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้อง แถวเทิงพ่อเพิ่นเกี่ยวไว้แล้วเนาะ เกี่ยวไว้กับฝนตกห้ามซ้ำเนาะพี่น้องป้า เน่าทิ่มเบิดแล้วเนาะ มื้อนี้กับบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่เนาะแม่เพิ่นว่าสิเกี่ยวข้าวมื้อนี้ แดดนะก็ว่ามื้อนี้ อันนี้สิเป็นข้าวปนเนาะอันนี้สิเป็นข้าวงันนี่ ข้าวปนกันลายปีนี้ ทางพุ่นสิเป็นกองข้าวเนาะพี่น้องที่แม่เพิ่นคุม ผ้ายางไว้เนาะ แต่ละปีเจ้าก็มากองไว้ในนี่บ่ อ๋อ เวลาเพิ่นปั่นเพิ่นก็สิเอาเข้า คอกไว้เนาะเอาไว้ให้งัวให้หยังเนาะพี่น้อง ไว้ให้งัวกินยามแลงเนาะ แม่เพิ่นสิมาเก็บต้นนี้ต่อเนาะ ก็มีหลายกกอยู่แล้วพี่น้อง บางดอกกับบานเบิดแล้วเนาะ
ทานเบิดแก่เบิดแล้วก็ได้ค่อยกิน
มันหลายจะบ่ได้เก็บไปขายบ่นี่
นี่จะเถียงอันนั่นมาเก็บเอาเถียงใกล้
บ่ค่อยได้ขายบ่
บ่ ได้ขายอยู่แล้วขนาดเมื่อขายก็ได้แม่ผมบ่ได้เอาเมื่อ
อืม พี่น้อง เอาไปหนึ่งกินนี่หวานคักปานยังพี่น้อง ไปหนึ่งไปต้มกินกับป่นกับแจ่ว ดอกแค นี่บางดอกกำลังจูมเนาะ พี่น้อง สิเก็บเมื่อไว้หลายๆแล้วเนาะเอาเมื่อ หนึ่งใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง
นี่ยังนะ
แบ่ห้อง
พ่อมึงกุมเอายาให้กินแล้ว
เสียงแบ่กับซ้ำเสียงเด็กน้อยแล้วเนาะห้อง เขียนว่าเด็กน้อยให้ แต่ละกกกระดกขนาดพี่น้องบางเช้านี่กะ ป้าเพิ่นก็มาเก็บเอาเนาะรอบหนึ่งเพิ่นเก็บเอาไปอยู่ทางหนึ่งเนาะพี่น้อง ป้าที่ใกล้ๆเนาะเพิ่นมาเก็บมาบางเช้านี่ อยู่แถวบ้านก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง ตะกี้อยู่สวนกล้วยก็มีหลายบ่
อืม
อืม
ว่าจะมีหลาย
แล้วนี่คือเรือสามก๊กจ้ะ
มันฮักเด้
อ๋อมันหักมันล้ม
มันบวมน้ำแล้วมันล่มขึ้นเบิด
โอ้อยู่เทิง
หนึ่ง
อืม
เอากันนึ่งเอาซ้ำ
นี่เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เก็บหลายรอบเนาะเอาเมื่อให้แม่ใหญ่อยู่บ้านนํ กินบ่หวั่นบ่ไหวเนาะพี่น้องมันหลายเพิ่นเนาะ เพราะมันสูงก็เดี๋ยวสิเอาไม้มาสู่เอาเนาะ อืมอยู่เทิงบานเบิดล่ะ
การจะหน่อย เบี้ยมันน่ะบ่ได้ว่าเอาคันแบ่เฮาบ่กินนะแบ่กิน
อืม
เออกกในสวนน่ะแบ่ปั้มกินจนจะมันสิตาย
มีอยู่บ่เบี้ยมันครับมีเดี๋ยวจะเอามือปลูกอยู่บ้าน
โอ้ยบ่มีดอกเดี๋ยวนี้นะคันบ่นั่น
อ๋อบ่มีบ่
หมากซุมนี่แก่พุ่นแล้วมันหล่นใหม่พุ่นแล้ว
อืม
แบ่บ่กินเบิดก็ได้ นี่มันก็ปั้มเธอได้เถื่อนะได้มันหัก บ่ตาย เลี้ยงแบ่ยังก็บ่ย่างดอก เนี่ยแล้วมันบานแห้งก็บ่เอา
พี่น้อง หล่นกองอยู่เนาะ ตัวนั้นมันบานแห้งก็บ่เอาเนาะ อันนี้เอาได้อยู่ตินี่ ตัวนั้นมันบานก็สิเลือกอันดอกแข็งๆเนาะพี่น้องดอกใดมัน มันบวบมันยังก็บ่เอาเนาะ
เอาวงเพิ่นถูกจังหันมันเพิ่นก็บ่มาเอามันนี่ลงวัด
อืม เดี๋ยวเอากกนี้แล้วก็สิไปเอากกอยู่ในเทียงต่อเนาะ อยู่ในเทียงก็มีอยู่ประมาณสองสามกกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปเอากกอยู่ในเทียงต่อเนาะ คือสีมันมืดมาเลยฝนสิตกมาอีกบ่เนี่ย
เกี่ยวเข่าดอก
ครับก็สิได้เกี่ยวข้าวหรือบ่เนาะมื้อนี้ก็ บ่าวจอนก็ เก็บดอกแค่แล้วก็สิเตรียมตัวกลับบ้านเนาะพี่น้อง พอบ่าวจอนก็มานอนคืนหนึ่งเนาะ พอเอาหมักขุ่งมาแลกปลาแดกเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะ กับหัวทางอยู่พุ่นกับหัวเขามาปั่นข้าวหรือยังเนาะ เพราะว่าเวียกงานอยู่บ้านกะ ยังมีหลายอยู่เนาะ ต้นงิ้วเพิ่นก็ปลูกหลายกกอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ปลูกไป เก็บหมากเนาะ เก็บหมากเอาไว้เฮ็ด นุ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอาไว้หยัดมอนหยัดหยัง อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็นอนไร่นอนนาประจำเนาะบ่ได้ ค่อยเข้าบ้านเนาะพี่น้องถ้ามีเวียกมีงานเพิ่นจังสิเข้าไปเนาะ เพิ่นก็ นอนได้หลายปีเนาะพี่น้อง แถวกลางเถียงก็มีแต่สุ่มไก่เนาะพี่น้องคนมักลิ้นไก่ส้นเนาะ มักลิ้นไก่ส้นมักลิ้นไก่ตีเพิ่นมักเลี้ยงไว้เนาะ ไก่เพิ่นพี่น้อง อันนี้ฮะไก่ใหญ่เนาะ ขังไว้สามโตเนาะในกระลางเคียง กระลางเคียงกับซีหกหกนี่เด้อพี่น้อง ถ้าบักนี่คักอะไรเนาะ ซ้ำกันกับไก่บ่อยอนอยู่บ้านนี่นี่ โอ้ตัวนี้ก็ อันนี้น่าสิเป็น ไก่อ้ายเนาะตัวนี้ ก็ก็ กินบ่ดอกแค โอ้กินเสย กินแล้วตอดซื่อๆ แม่เพิ่นก็มาต่อยดอกแคต่อเนาะอยู่ สวนแคมเทียงนะพี่น้อง สวนใกล้ๆเทียง โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่เนาะ
ออกแล้วนี่เพิ่นก็ได้
เก็บได้หลายเติบเนาะพี่น้อง อยู่แคมเทียงมีอยู่สองก๊กเนาะ ก้อนหน่อไม้มันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะหน่อไม้บงหวานเนาะพี่น้อง จะปลูกได้จากปีแล้วแม่เนี่ย
สองปี
อืมสองปีเริ่มใหญ่หมดแล้วเนาะ
ได้สองปีก็ปีนี้ก็กินเบิดปีแล้วเด้ จะไปหาทางไหน
บ่ได้ไปหาสายหักหน่อไม้ใน ใกล้ๆเถียงเนาะมาแกง
แกงแล้วก็ฮักเอาเลยแหละ
ตั้งแต่เอามาแกงกับเบิดหลายเนาะพี่น้อง หน่อไม้นี่แกงแกงแซ่บเนาะพี่น้องมัน แกงแล้วมันออกหวานๆเนาะ
เอามึงแล้วเพิ่นผู้ปลูกหลายปีนะเพิ่นทอดได้เห็ดตอกเข่าสุดแล้ว
อืม
ตอกเข่าเพิ่นก็เอาในหันได้เพิ่น ปลูกหลายปีแล้วแม่พาก็ปลูก
ปลูกจาก
เพิ่นปลูก
สามสี่ปีนี่เริ่มเป็นไม้เห็ดไม้ตอกเข่าต่อยังได้เนาะพี่น้องอันนี้ลำมันกันยังน้อยอยู่เนาะ โอเคเขาก็ได้หลายเติบแล้วบ่พอแล้วบ่
พอบอก
มันหลายก็พอแล้วไว้
พอแล้วก็พอก็เอาอีกมันบ่อึด
กินมื้อหน้า เอาเมื่อก็ยังกินบ่เบิด ตอนนี้ก็พอเนาะพี่น้อง ดอกแค่เขาก็ได้หลายเติบเนาะ นี่ก็ได้หลายเติบก็บ่ได้เอาหลายปานใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ยังกินบ่ทันเนาะ ถ้าอยากเมื่อใดก็จังสิมาเอาใหม่เนาะ เมื่อหนึ่งลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะเอาเมื่อก็ยันเซ็ตอยู่พี่น้องเพราะว่าคนในเฮือนก็มีแต่คนมักผักเนาะ พวกสาวพรสาวแพนเพิ่นก็มักกินเนาะพี่น้อง
เสียบอก
กินกับป่นกับแจ่ว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับปจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้ปจรนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง